โอเคมาแล้ว
หน้าที่300วันนี้ที่ 3
มีเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อวานอย่างที่พ่อประกาศไปแล้วคนไปจะได้โทรศัพท์ตอนคืน ยามสอบมาอีกรอบหนึ่ง ว่าที่แห้งมุนด้วย รับโทรศัพท์ บอกไปเป็นภรรยา
เออเดี๋ยวตรวจให้ประโยคเสียเพิ่น ประโยคเสีย เริ่มเนาะให้อาจารย์เข้าเลยครับ
เรียบร้อยครับทำไว้แล้ว ทดสอบ เสียง ทางไลน์สวัสดีครับ มีคนเข้ามาในไลน์ป.6ด้วยนะครับนักศึกษา ป.6ทั้งหลาย นี่คือระบบไลน์ครับ
ท่าน ไอ้ ชื่อหยังนะชื่ออะไรวะ ท่านมหาบ่ได้ขึ้นบ่
เรียนใช้ผม
ส่วนมา ชื่ออะไรนะที่เราก็อยู่คณะ17นั่น นี่
วิษณุครับ
เออ
จำตั้งวัดครับ
โอ้ใหญ่เลย
เพราะเขาที่มาอยู่ครับ
ผมมาตอนอารมณ์
เนี่ยครับผมคุยคนอยู่
โอ้ตอนอารมณ์มาก
เพราะว่าผมไปจำอยู่ตั้งวัดอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวมาอยู่
โอ้ จะกลับมาเรียนอยู่
กลับมาอยู่ครับ
โอ้ยท่านหมู
อันนี้ประสบการณ์ดีอยู่ครับ
ฮะ โอ้ย
คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่
คุยอยู่
ครับเพราะว่าผมอยากให้เพิ่นมาแต่ได้ยิน
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทดสอบนี้
สวัสดีครับ ท่านมหาเทพชัย สามเณรแม่ครู ทุกท่าน ที่อยู่ในห้อง ทดสอบเสียงหน่อยนะครับเสียงเป็นยังไงครับทางไลน์ เสียงนะครับทางยูทูบได้ยินไหมครับ อาจจะไม่ได้ลอง test ยูทูบ หน่อยได้ไหมครับ หรือว่า ก็ดูออนไลน์
ได้เนาะ ลอง
ที่เขาจะ หน้าที่341ครับอาจารย์
341เนาะ
341โยชนาหน้าที่
ลอง
โอเคนะครับ
94
94
โอเคไหม โอเคแล้วนะ
อ้าว
โยชนาหน้าที่ 34
นิมนต์ปิด เสียงไลน์นะครับเสียงที่ลำโพงไลน์ ให้ ตอนนี้หลวงพ่อผมว่าแปล นิมนต์อาจารย์ครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ คนไทยแต่ทุก คนไปก็จดไปลืมอยู่ก่อน ซักอันเดียวตรงแนวไปปุ่มอย่าง
กัน โท จิ
ตัวสกัดแต่เป็นภาคมีอันนี้เป็นสลับมืออยู่ดีนะ
ทำไมอย่างนี้
คือเอาแปลหลายเลย
ไปเลย ไม่งั้นผมชอบ มือถือมาเล่น เลยครับอาจารย์
ขุททกวัตถุขันธกะวรรณนา หน้าที่341 นะมะตะกันติ บทว่านะมะตะกัง ได้แก่ สัตถกะเวทนกปิโลหิตขันธัง ท่อนผ้าสำหรับห่อมีด ทันดสัตถกันติบทว่าทันดสัตถกัง ความว่า ยังกินจิทันดังโยเชตวากตะสัตถกัง มีดที่เข้าด้ามอย่างใดอย่างหนึ่ง ปิปผลกังวาอัญญังปิวา เป็นมีดพับหรือ มีดอื่นก็ได้ สองบทว่า
โอ้เนี่ยเข้าข้างหลังเนาะ กุลุนที่ยังพุทธังเนาะ เข้าข้างหลัง กุลุนที่ยัง กุลุนที่ยังมุตตัง นับลงไป2 4 7บรรทัดเนาะครู
ครับ นับสาม นับลง7บรรทัดนะฮะ
ครับ
กุรุนทิยังวุตตัง ในอัฏฐกรุนที กล่าวว่า สองบทว่ากัน นะกิตาโยโหนติ ได้แก่ มัลลคหิตาโหนติ เป็นของอันสนิมจับ สองบทว่ากัน เนนะปูเรตุง ความว่า กินนะจุน เนนะ ปูเรตุง เรา อนุญาตให้บรรจุให้เต็ม ด้วย อะไรเนี่ยผงแป้งเหล้า บทว่า สัตตุยา ความว่า หลิทะมิสสเกนะปิฏฐจุนเนนะปูเรตุง เราอนุญาต ให้บรรจุให้เต็มด้วยผงแป้งเจือด้วยขมิ้น อะไร สริตะกันติปาสานะจุนนางปิวุจติ แม้ จุนแห่งศิลาเรียกว่า ผงหิน เตนะปูเรตุงอนุชานามีติอัตโถ ความว่า เราอนุญาตให้บรรจุ ด้วยผงศิลานั้น เตนะ
ทีนะนี่ก็ไม่อธิบายนะว่าน่าโยกข้างหน้าเนาะ โยชนาไม่เกี่ยวน่าโยกข้างหน้า
อยู่ในน้ำ
เนาะ
โยชนาแก้ไปแล้วครับ
ไม่เกี่ยวไม่ยินเลย ไม่เกี่ยว จะน่าจะโยกเสาข้างหน้าเนาะถ้าไม่เกี่ยว
ขอโทษครับน้องภาษาอยู่ในน้ำครับ
นะ
จุนเนนะ
จุดนี้นั่นแหละเนาะ เพราะถ้าไม่เกี่ยว
สองบทว่า มัทุสิทธเกนะสาเรตุง ความว่า มัทุสิทธเกนะ มัคเขตุง เราอนุญาตให้พอกด้วยขี้ผึ้ง สองบทว่าสริฏฐกัมปิปริภุญชติ ความว่า ตังมัคขิตะมัทุสิทธกังพิชติ ขี้ผึ้งที่พอกไว้นั้นแตกกระจาย บทว่า สริตสิปาติกัง ความว่า มัทุสิทธกะปิโลติกังสัทธโกสกัง ผ้า ห่อขี้ผึ้ง คือฝักมีด โอ้ย โยกตรงไหนมา เอาเลยนะ สิปาติกาปนะ สริตะสิปาติกายะ อนุโลมาติ ความว่า แม้ฝักมีด ก็อนุโลมตาม ผ้าห่อเข็มนั้น เนี่ย อะไรเนี่ย กะทิ นันติ ไม้สะดึงนั้น ได้แก่ นิเส นีปิตัถะอัฏฐริตัพพังกตสารกะกิลัญชานังอัญญตรัมปิ เสื่อหวาย เสื่อลำแพน อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ จะพึงปูบนแม่สะดึงนั้น กะถินะรัชชุนติ ยายะ
ตัดฐานี้เนาะแก้ให้หลวงพ่อหน้า3 4 3 5ตัดถาแก้เป็น ตัดสังนิเสนิยัง
โยชนาหน้านี้นะ
หน้า435เนาะ บรรทัดแรกเลยเนาะ บรรทัดแรกอันนี้แก้อยู่ ตัดถาโยก ตัดสังนิเสนิยังเสนิ ตัสสะนิเสนิยัง
อาคาระนี่คือในใช่ไหมอย่าง
ถูกอาทาโรอาทาระในบทว่า
เนี่ยผมไปทวนสัมผัสด้วยผมว่านี่
ครับอาทาระในบทว่า อัตลิตพังก็คือตัทธะ เข้ากับอัตลิตพังพึงลาดใน
ตัดถ่าย
อะไรล่ะ
นามเข้ากับกิริยา
ในอะไรในอะไร นิเสนิยังตัวนี้แปลว่าอะไรนิ วงม่าน วงผ้า
435
เรียงแต่ว่า
นิสนิ
ไม่
ฮะ
เซอย่างนี้มันแปลว่าพระอุ้มอาจารย์
ฮะ
พระอุ้ม
พระองค์
ครับไอ้เป็นที่เป็นไม้ไผ่ที่ขึ้นมาไปคือไปเหยียบไอ้ไม้สลึงนะที่ว่ามันจีวรแกเป็นบันไดขึ้นไป
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าพระอุ้มหรือว่าเป็นความคันบันไดอาจารย์
โอเคสับยากนั่นนะ
ครับไอ้คนเบิ่งว่าเป็นพระอุ้มเขาก็ยังคงว่าพระอุ้มคืออย่าง
จำไม่ได้ นี่ อยู่ในประโยคสี่นิเสนีแปลว่าวงม่านเลย
นี่เสยังนี่คือเป็นขั้นบันไดครับอาจารย์
นะ คำอะไร
ครับบันได
ประโยคสี่ว่าคุ้นสำเนียงแปลว่าวงม่านเลย แต่ว่าทีนี้ท่านว่าอะไรอุ้มเลย
ครับที่เป็นไม้บันไดไม้ไผ่นะอาจารย์ ที่ตัวนี้นะ ครับตัวนี้
สับยากนี่ก็จำมาอย่างเดียว
แต่ว่าเขาแปลว่าเป็นแม่สลึงล่าง
อ๋อ
อาจจะเป็นคือตัดจีวรแล้วเอาตัวนี้ผ่าขึ้นไปใส่ คือจีวรนะอาจารย์
อ๋อ
เอิ้นว่านี่เสียอย่างแปลว่าพระบุญครับ
พระองค์
ครับ ภาษาโบราณอาจารย์การทุกอย่างมันใส่รอนล่าอาจารย์
นั่น
เวลาคนไปเจอไม่ได้ใส่ตอนนี้ไม่ได้
เนาะอ่ะ
กฐินะรัชชุนติ
ต่อ
ยายะทุปปตะจีวรังสิบพันตากฐิเน จีวรังพันทันติ เชือกผูกไม้สะดึงนั้น ได้แก่ เชือกสำหรับ ผูกจีวรที่ไม้สะดึง เมื่อ เย็บจีวรสองชั้น สองบทว่ากฐินังนัปปโหติ ความว่าทีฆะ สะภิกขุโนปมาเนนะกตังกฐินัง ไม้สะดึงที่ทำตามขนาดของ ภิกษุที่สูง ตัฏฐะ รัสสะภิกขุโน จีวรังอัฏฐริยมานังนัปปะโหติ จีวร สำหรับภิกษุที่เตี้ย เมื่อขึงลาดบนไม้สะดึงนั้น ย่อมไม่พอ อันโตเยวะโหติ คือหลวมอยู่ภายในเท่านั้น อัตโถอธิบายว่าตันตะเกนะปาปุนาตีติ ไม่ถึงไม้ขอบสะดึง บทว่าทันดกตินัง ความว่า ตัสสะมัชเชอิตรัสสะภิกขุโนปมาเนนะ อัญญังนิเสนิงพันธิตุงอนุชานามิ อัตโถความว่า เราอนุญาต ให้ผูกแม่สะดึงอื่น ตามขนาดของภิกษุผู้เตี้ย นอกนี้ ในท่ามกลางของแม่สะดึงยาวนั้น บทว่าวิทลกัง
เอาตัสสะท่านก็แก้ให้อยู่เนาะ ตัสสะธนเก อันแก้ให้อยู่นับขึ้น2 4 6 7บรรทัดเนาะ ตัสสาติ ทีคะกะ ทินัสสะเนาะไม้สะดึงยาว
ไม้สะดึงยาว ไม้สะดึงยาว
นิสสีแสดงว่านิเสนิงตัวนี้แปลว่าไม้สะดึงเนี่ยหรอ ใช้แทนกฐินไม้สะดึง
อย่างที่ ลงมาที่ว่าเขา เขาเป็นพ่อเขาเป็น เขาคุยกัน
บทว่าวิทลกัง ได้แก่ ทันดกะ ถินนัปปมาเนนะกตสารกัสสะปริยันเตปฏิสังหริตวา ทุ คุณกรณัง การพันชายโดยรอบแห่งเสื่อหวาย ทำให้เป็นสองชั้น พอได้ขนาดกับกระทงสะดึง บทว่าสลากัง ได้แก่ทุปปตจีวรัสสะอันตเรปเสปเวสนะสลากัง ซี่ไม้สำหรับ สอดเข้าในระหว่างแห่งจีวรสองชั้น บทว่าวินท วะไม่ใช่วินัทธนรัชชังรัชชุง ความว่า ตัฏฐมหานิเสนิยาสัตถิง พุทธกะนิเสนิง วินทะทิตรัชชุง เชือกที่มัดแม่สะดึงเล็กกับแม่สะดึงใหญ่
ในแม่สะดึงนั้นเนาะ
ในแม่สะดึงนั้น
ตัดทาตัวนี้ทั้งโยกแก้ให้อยู่นับขึ้น6บรรทัดเนาะนับขึ้น7บรรทัด ตัดถาตินิเสนิยา
ซื้อยาว
1 2 4 6
แม่สะดึงนั้น
7 7 7บรรทัดนับขึ้น7บรรทัดขวามือ ตัดถาตินิเสนิยา
บทว่า วินัตถนสุตตกัง ได้แก่ ขุททกะนิเสนิยา ได้ที่ตรึงจีวรกับแม่สะดึงเล็ก พอมีต่อ
ทั้งรวบมาข้างล่างลงมาหน้าไป
อันนี้ของประโยคเดิมจีวรังวินท
จีวรังวินัตถิตะสุตกังสุตกังแปลว่าได้นะ
ทิตะสุตกัง หลายบทว่า วินัตถิตวาจีวรังสิบ เราอนุญาตให้ตรึงจีวรที่แม่สะดึงนั้นด้วยได้นั้น สองบทว่า วิสมาโหนติ ความว่ากาจิขุททกาโหนติ กาจิมหันตา ด้วยเกษียณ บางแห่งเล็ก บางแห่งใหญ่ เกษียณนี่คืออะไรอาจารย์
วิสมาผมก็ไม่เข้าใจว่ารู้สึกเกษียณ ผมก็ไม่รู้กัน ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เพราะ
คือยังอยากว่าอยากเกษียณอาจารย์
คือยังเมื่อต้องนุ่งก็ยังว่าภาษาโบราณเขาคนไปเจอจะทำเป็นปี
เนี่ย เราก็แปลพอ จำเอาแล้วกันนะน้อง
ครับผม
เดี๋ยวก็ใจผมไม่เข้าใจ
คือว่าอายุ60แล้วเกษียณ
ไม่ได้เกษียณคนเนาะเกษียณนะนี่
บท กลิม พระกัง ความว่าปมาณสัญญากรณังยังกินจิตาลปันนาทิง วัตถุมีใบตาลเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับทำการวัดขนาด บทว่าโมฆสุตตกัง ความว่า วัฏกีนังทารูสุตาลสุเตนะวิยะ หลิทธิสุเตนะสัญญากรณัง การ ทำแนวเครื่องหมาย ด้วยเส้นบรรทัดขมิ้น ดังการ ทำแนวเครื่องหมายที่ไม้เส้นบรรทัดดำ
ของ
ของพวกช่างไม้ฉะนั้น
อืม
สองบทว่าอังคุลิยาปฏิคันหันติ ความว่าสุจิมุขังอังคุลิยาปฏิฉันติ ภิกษุทั้งหลาย รับปักเข็มด้วยนิ้วมือ บทว่าปฏิคหัง ความว่า อังคุลิโกสกัง สนับแห่งนิ้วมือ
อืม